ครับปิดการขายรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า L3608 สวยๆ ขอบคุณลูกค้า FC คุณสุรศักดิ์ดงเจริญครับ ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าจากทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้านพร้อมปฏิทินนะครับจากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 0624955957 เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดำรถแมคโครครับอุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวงโรตารี่ผานเด็กล่องผานขุดมันหางตัดหญ้าเครื่องอัดฟางเทเลอร์ดำเทเลอร์ลากนะครับ พาชมบรรยากาศ พี่น้อง FC ครับ คุณสุรศักดิ์ดงเจริญ ลูกค้าจากตำบลบัวใหญ่ครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น มารับรถไถคูโบต้า L3608 ด้วยตนเองครับ อุปกรณ์2ชิ้นผ่านหน้าแล้วก็โรตารี่ครับของนาซา ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามและชม ร้านที่รถที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้างกระติกน้ำเสื้อสวยๆและปฏิทินจากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ รถไถมีเล่มจัดไฟแนนซ์ได้ครับรถเกี่ยวขายเป็นเงินสดเท่านั้น ท่านใดสนใจตัวไหนครับมาทดลองขับไปที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนซีเลน ตอนนี้ลูกค้า FC คุณสุรศักดิ์ดงเจริญครับ จากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น มารับด้วยตนเองครับเดินทางปลอดภัยร่ำรวยครับ ลูกค้า FC จากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับคุณสุรศักดิ์ดงเจริญ มารับ L3608 ขอบคุณจากใจร้านซับโปรไพรแท็กเตอร์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม 0624955957